มีปัญหาเรื่องแบบรูปปากที่บางมุมปากตกค่ะ เวลาแบบหน้านิ่งๆอย่างเงี้ยเพื่อนจะหาว่าหน้าหยิ่งก็เลยอยากจะมาฉีดแบบยกมุมปากให้ดูรูปปากอวบอิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็หน้าดู friendly ขึ้นค่ะ พอเข้ามาปรึกษาคุณหมอนะคะ ก็เห็นได้เลยว่าคุณหมอใส่ใจกับรายละเอียดมากเลยค่ะ บอกทุกจุดเลยว่าควรจะฉีดตรงไหนนะคะ ก็คือสบายใจมากเลยค่ะที่จะทำที่นี่ ซึ่งฟิลเลอร์นะคะที่คุณหมอจะเติมให้วันนี้นะคะ ก็คือเป็นการออกแบบมาเพื่อการฉีดปากโดยเฉพาะเลยค่ะ คุณหมอจะมีการวัดองศาปากนะคะ เพื่อออกแบบโครงสร้างเดิมให้เป็นธรรมชาติค่ะ หลังจากฉีดฟิลเลอร์นะคะ ก็คือแบบตกใจมากเลยว่าแบบทำไมมันสวยแบบรู้สึกว่าชอบทรงนี้มากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบหน้าดูยิ้ม friendly ขึ้นแล้วก็ประทับใจมากที่สุดเลยค่ะ แค่ฉีดปากหน้าก็เปลี่ยนมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
Dermaster.